สวัสดีค่ะวันนี้ผมจะมารีวิวพัดลมจากของมือมือสองที่ผมนี้ผมสั่งมาจากร้านจากสั่งมาจากเฟซกลุ่มรักคนรักพัดลมในเฟซผมสั่งมา มามาส่งตั้งนานแล้วแหละค่ะแต่ผมเพิ่งเอามาลงให้ดู วันนี้ผมจะมารีวิว ตอนนั้นผมไม่ได้ลงเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อมาครบตัวไง เดี๋ยววันนี้ผมจะลงไปก่อน เพราะว่าวันอาทิตย์เดี๋ยวผมจะไปร้านร้านขายของมือสองอีกข้างอีกแถวบ้านผมอ่ะ มันมีร้านขายมือสองอยู่ เดี๋ยววันอาทิตย์ผมว่างผมจะไป เดี๋ยวผมไปหาอะไรไปดูอะไร เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูดูตัวพัดลมกันก่อน เดี๋ยววันอาทิตย์ถ้าผมไปเดี๋ยวผมจะเอามาประกอบให้เป็นตัวให้ดู มาเรามาดูรอบกล่องกันเลย ข้างในก็จะเป็นผมซื้อแค่โครงกับมอเตอร์มา เรามาดูกันที่ตัวโครง อันนี้ยี่ห้อ HATARI นะฮาตา HATARI รุ่นที่บ้านผมมีอยู่ ผมผมเห็น ผมชอบรุ่นเนี้ย รุ่นที่ผมจำไม่ผิดน่าจะ เอช ที สิบหก เอ็ม หก นะ ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้ HATARI เรามาดูใต้ฐานกัน ใต้ฐานก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้ ตัวรอบๆ อันนี้เป็นสีครีมนะครับ สีครีม สีครีมแต่ปุ่มปุ่มมันจะเข้มไปหน่อย เออเรามาดูที่ตัวฐานกัน ฐานผมก็ซื้อเป็นสีครีม เป็นของตัวมันอยู่แล้ว ฐานเป็นแบบนี้ครับ ฐานก็จะเป็นสีครีม ตัวนี้ผมจะซื้อมาใช้ใช้หน้าบ้านเปิด เปิดเวลามาซ่อมพัดลมมารื้อของข้างบนนู้นครับ ผมก็จะเอามาเปิด เพราะว่าในบ้านผมมีแต่พัดลมใหม่ๆ เอามาใช้มันก็เก่า ผมก็เลยซื้อของเก่าๆมือสองมาใช้ ผมก็เอามาใช้มาตั้งคุมถุงไว้หน้าบ้าน เวลาผมจะใช้ผมก็ถอดถุงออกมาเหมือนตัวข้างบนนู้นครับ ผมก็คลุมถุงไว้ ตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้สุดก็จะอยู่ข้างบน อันนี้เป็น ฐานสีครีม อันนี้ ผมขอไม่เอาออกมาแล้วกันนะครับ เป็นมอเตอร์ สั่งมอเตอร์พัดลมมา เอาออกให้ได้ครับ เดี๋ยวปิดกล้องก่อน มอเตอร์เขาก็จะจะห่อมาประมาณนี้ครับ ตอนแรกเขาใส่ใส่ไอโฟม โฟมนี่มาด้วยนะครับ แต่ผมแกะออก ตอนแรกผมรื้อแล้ว แต่ยังไม่มีอุปกรณ์ซ่อม ตัวมันผมก็เลยยังไม่ไม่ ยังไม่ได้ประกอบตัว แต่วันอาทิตย์ถ้าถ้า ถ้าผมไปเดี๋ยวผมจะทำจะมาประกอบเป็นตัวให้ดู ทีนี้เราก็มีแค่ เดี๋ยวผมก็ต้องไปซื้อกระโหลกหน้ากับกระโหลกกระโหลกหน้ากับกระโหลกหลัง และอุปกรณ์น็อตผมก็มีแล้ว เราไปซื้อกระโหลกหน้ากับกระโหลกหลังมาใส่ตัวมอเตอร์ก่อน แล้วเราก็ ไปซื้อชุดตะแกรงมา เราก็ไปซื้อตะแกรงหลัง ตะแกรงหน้า แล้วก็จุกล็อก จุกล็อกตะแกรงหลัง แล้วก็จุกล็อกหน้าใบพัด แล้วก็ไปซื้อใบพัดด้วย อันนี้ก็ต้องไปซื้อเยอะนิดนึง ถ้าเราประกอบเป็นตัวก็จะเป็น ประมาณทรงประมาณเนี้ย อันนี้อะไรครับ รุ่นรุ่น HATARI รุ่น สิบหก เอช ที สิบหก เอ็ม หก ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทรง ทรงของ HATARI รุ่น สิบหก เอ็ม หก เป็นประมาณนี้ ถ้าใครอยากรู้ก็เข้าไปดูในกลุ่มคนรักพัดลมใน Facebook ได้นะครับ ถ้าใครอยากสั่งเขามีเป็นเป็นร้อยตัวเลย เป็นร้อยเป็นพันตัวเลยนะครับ ถ้าใครจะสั่งก็สั่งซื้อโอนไปให้เขาก็ได้ เดี๋ยวต้องเข้าไปเองนะครับ เพราะว่าผมทำไม่มีลิงก์ ผมไม่มีลิงก์ พิมพ์ในเฟซไปว่ากลุ่มคนรักพัดลม มันก็จะขึ้นมา วันนี้ผมเห็นเขาลงอยู่ครับ เข้าไปดูเลย ที่มีพัดลมเยอะๆ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยว เดี๋ยวจบคลิปนี้ถ้าผมจะถ่ายอีกเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูว่าอยู่ในกลุ่มคนรักพัดลมคนไหน แต่วันนี้ผมเห็นเขาเพิ่งลง ข้างในกล่องเขาก็จะรัด ไปรษณีย์ไว้แบบนี้ อันนี้ส่งทางไปรษณีย์นะครับ อันนี้เราก็ซื้อมา เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปได้นะครับสำหรับพัดลมสไลด์ HATARI รุ่น เอช ที สิบหก เอ็ม หก ดูต่อไปได้ครับ ผมบอกก่อนนะครับ ถ้า ผมผมจะลงทุกอาทิตย์ ถ้าผมว่างในอาทิตย์นี้ผมก็จะลงในอาทิตย์นี้ แต่ผมบอกก่อนเลยว่า ถ้ามีพัดลมผมก็จะลงทุกอาทิตย์อยู่แล้ว นี้ต้องขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กด กด กดถูกใจวิดีโอของผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากดูพัดลมเก่าๆ ก็อย่าลืมเข้าไปเป็น เข้าไปเป็นสมาชิกในกลุ่มคนรักพัดลมด้วยนะครับ นี่ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ